เหง้ากุ่มบกนะคะเพื่อนขุดส่งให้กับเพื่อนๆที่สนใจสั่งเข้ามา เหง้าใหญ่ไซส์ขนาดประมาณ70เซนไม่เกิน1เมตรค่ะ เวลาเรารับประทานยอดอ่อนกลุ่มแบบนี้นะ ยอดอ่อนกลุ่มเดี๋ยวมาเด็ดได้ ยอดแบบนั้นนะคะเอาไปดอง เหลียวต้นนั้นคือต้นที่เล็งความสูงน่าจะประมาณ1เมตรลุยกัน ลูกค้าท่านนี้สั่งทั้งหมด7เง่า ความสูงแต่ละเง่า70เซนขึ้นไปไม่เกิน1เมตร1เง่า2เง่า3เง่า4เง่า5เง่า6เง่า7เง่าคุ้มสุดคุ้มนะคะเพื่อนคุ้มสุดคุ้ม
เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะได้เหง้ากุ่มไปปลูก เพื่อนๆทักถามมาได้ที่เมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทย จัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง ทักถามมาได้เลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ